โรงสีเนี่ย ปีปีหนึ่งเนี่ยมันมีของที่เรียกว่าที่หมูที่ไก่ไม่ซื้อเนี่ยเขาต้องทิ้ง พอทิ้งแล้วมันก็เกิดมลภาวะ ใช่ไหมฮะ งั้น วัวเนี่ยมันไม่เหมือนหมูไก่วัวเขาเป็นสัตว์สี่กระเพาะไม่ใช่สัตว์กระเพาะเดี่ยวงั้นในสิ่งที่เป็นพวกที่มีไฟเบอร์สูงอะไรพวกนี้เขาสามารถย่อยได้ แล้วเป็นพืชเขาไม่ได้สัตว์ที่กินกินเนื้อสัตว์เขาเป็นสัตว์ที่ เปลี่ยนจากพืชเนี่ยจากหญ้าจากฟางจากอะไรมาเป็นเนื้อเป็นนมได้ มันเขาถึงได้เรียกสัตว์เคี้ยวเอื้องหรือสัตว์สี่กระเพาะ งั้นเขาสามารถที่จะกระเพาะหมักเขาเนี่ยเขาสามารถแปลงพวกนี้ให้มาเป็นเนื้อเป็นนมได้ คือระบบย่อยอาหารเขาไม่เหมือนกับ สัตว์กระเพาะเดี่ยว งั้นตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญงั้นเราก็เห็นว่า ในสิ่งที่ แทนที่จะต้องทิ้งเสียของนะครับปล่อยไว้ก็ขึ้นมอดขึ้นลาเอามาเลี้ยงวัวดีกว่า นะฮะแล้วไม่จำเป็นต้องไปซื้ออาหารบริษัทไม่จำเป็นต้องไปซื้อกากถั่วเหลืองไม่จำเป็นต้องซื้อข้าวโพดเห็นไหมปลูกข้าวโพดยังไงก็เผาป่ากัน เกิดควันเกิดคาร์บอนไดออกไซด์ แต่ข้าวเนี่ยมันเป็นวิถี ของ คนไทยมานานแล้ว ใช่ไหมคนไทยปลูกข้าวขายมานานแล้ว และโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าวหอมมะลิเนี่ยมันมีคุณสมบัติพิเศษเราถึงได้เอา by-product ของข้าวหอมมะลิมาเลี้ยงวัวเนื้อมันออกมาก็จะหอมนุ่มแล้วก็อร่อย นี่ไงครับคือจุดขายของเรา